เฮ้ยสุดยอด เอาดินเด็ด นี่ครับของแท้ครับโอ้ สุดยอดเลย โตเป็นไงครับ ขาของมองครับตอนนี้ อู้ตัวใหญ่เลยวะ นี่ปวดยังไงระบาดเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวนี่
นี่ ไข่เนาะ
ไข่เต็มเลยค่ะ
สุดยอดเลยไข่เลย ไข่ไงไข่ได้ผม
บางคน
เหนือไรดีวะ สุดยอดเลย ต้มปลาครับฝีมือเจ๊รอยครับเจ๊รอย นี่ต้มเส้หม้อหนึ่งเลยครับอู้ปลายังครับเนี่ย
ปลาจุกปลาจุก
ปลาจุก สวัสดีครับพบกับทัสไทยบ้านครับมื้อนี้ทัสไทยบ้านครับเช็คอินนะครับอยู่บ้าน เลี่ยงพนมนะครับผมตำบลทุ่งกุลาอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับมื้อนี้ครับพามาเบิ่งลำน้ำมูลครับ ครับมื้อนี้ก็จะเป็นเรือนะครับของชาวบ้านครับเนาะ ยามมองใส่มองยามมองครับนี่ครับ ไม้ที่ซักไว้อยู่ในน้ำนี่ก็จะเป็นเพิ่นซักไว้ใส่มองนะครับเนาะ นี่ผมสิพาลงไปเบิ่งครับเนาะเพิ่น อีกหมองนึงเพิ่นก็งุ้มหอยอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาตะลุยน้ำลงไปนะครับ ไปเบิ่ง นะครับผมตั้งยามมองอยู่ ความลึกก็สิประมาณระดับหน้าอกครับตอนนี้นะครับ นี่ ยามมอง มูนี่ปลาส้มหนังเป็นปลายังครับมูนี่
ปลาแม่น้ำครับ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
เห็นหางแดงปลาตะกก
ปลาตะกบ
ตะกก
ตะกก
จก
กำลังยามมองครับพี่ นี่ครับหัวหน้าต้นเพิ่นกำลังงุ้มหอยนะครับเนาะ มาเบิ่งกัน อู้นี่ท่านผู้ชม นี่ครับหอยอันนี้เขาเอิ้นหอยยังครับหลวงพี่
หอยกาบ
หอยกาบ โอ้ยตัวนี้แหม มันแม่นน้อยๆด้วยนี่
ดูเลยเขารู้เลยหอยกาบ
อู้ นี่สุดยอดเลยครับ หอยกาบครับนี่เอาไปพัดเนาะ นี่ครับหอยกาบงามๆเลย ส่วนหนามีบอกต้องบอกหอยกาบเลยเห็นบ่ เออนี่เนาะ นี่มันจะเป็นแบนๆนะครับผม นี่หอยมันจะออกแบนๆนะครับนี่ให้เบิ่งเลย นี่ นี่ มันก็เอาโฟมมาใส่นะครับเพิ่นก็
อาชีพให้มืออาชีพของงุ้มให้เบิ่ง
นี่เพิ่นก็เอาเชือกนะครับ เชือกดึงไปน้ำนะครับงุ้มไปน้ำดึงไปน้ำใส่ผูกเอวไว้นะครับนี่ครับนี่อีกแล้วครับนี่ ได้อีกแล้วครับนี่สุดยอดเลยครับ เราต้องใส่ถุงมือน้ำเนาะ เดี๋ยว
ใส่ซื้อ
ห้ามันบาดมือ
กัน
นี่ครับมองเพิ่นใส่มองมันก็สิปักลักไว้ เพิ่นก็สิขึงมองไปตามลักนะครับเนาะ แล้วครับห้องสิลงเรือครับผม
หายเจลอยดู
เรามีคนพายเรือครับผม มีคนพายเรือให้นะครับ เอ้ยสุดยอดครับนี่
เฮ้ย
ชมบรรยากาศ
แชมป์
นี่ครับ
อะไรแชมป์กีฬาหมู่บ้านเหรอ
ได้เลยไปดูถ้วยยายว่ะ
ชมนี่ครับอู้นี่ครับ เขาฟังรักนะครับใส่มองครับนี่เห็นเบิ้งเลยครับฟังรักใส่มอง นี่ให้ดูคนพายเรือนะครับ นี่คนพายเรือของเรานะครับ ให้ผู้หญิงพายเรือให้นะครับนี่
ผู้ชายพายเรือ
ไปดูนะครับ โอ้ สุดยอดเลย
บรรยากาศ
บรรยากาศสุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวเราเป็นแต่หัวเรืออย่างนี้เลย
นุ่นกระจงเห็นไหมเนี่ยตัวดำๆนุ่นกระจงอะ
อะไรกระจง
นั่นกระจงอะ
นี่
เอาไปย่าง
อันนี้ก็คือลำน้ำมูลนะครับผมนี่ พูดไปทางพูดก็จะเป็น ไป อำเภอท่าตูมครับผม อยู่ไกลๆอยู่ครับ ชมนะครับบรรยากาศโดยรอบ เรากำลังล่องเรือนะครับ ไป
ล่องเรือน้อย
หาปลานะครับผมนี่ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้ตัวเล็ก นี่ได้แล้วครับนี่ เจอตัวเล็กนะครับ ผม ได้ปลาเล็ก นะครับ เรามีคนพายเรือประจำเรือนะครับ ผม นี่สุดยอดเลยครับ ยังไงครับพี่สิเป็นแต่ได้พ่อ10ตัวหมดนี่
ไปลึกมากนะผมกลับไม่ถูกนะ
พี่ก็พายกัน
ต้นไล่ไปนู่นไปใช่ไหม
ต้องไปนู่นแหละ ได้ครับ
ครับไปทั้งไม้
ผู้นี้กลางไรครับปลามันนี่ มันคือเบี้ยงใส่เรื่องไว้อยู่พี่ ว่าปลาแล้วครับวันนี้เอาติดแล้วครับ สุดยอด เอาดินเด็ด นี่ครับของแท้ครับโอ้ สุดยอดเลย โตเป็นไงครับ ขา
เหยียบมอง
ขาของม่องครับตอนนี้ อู้ตัวใหญ่เลยว่ะ นี่ปลดยังไงระบาดนี่ลูกพี่
เดี๋ยวนี่
นี่ต้องมาซอยกันปลดครับ ตัวใหญ่แห้ง
ไหนวะ
เดี๋ยวมันมีนี่อยู่
โอ้ ดิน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 
ด้านก่อน
ดีสุดยอด
มันพันมั่วหมดแล้ว
เดี๋ยวหาช่องมันปลดง่าย
นะ สุดยอดเลยครับนี่ครับเบอร์ครับ สุดจังๆครับตัวนี้ดองนี่ โอ้แต่ว่ามันมีแต่ตัวใหญ่อยู่เนาะ
เดี๋ยวหาช่องก่อน
โอ้ใหญ่เลย
มาช่วยให้มันแยก
มันคือของของ
นี่
มันต้อง สุดยอดเลยครับ โอ้ เอาละ เฮ้ยเอาพี่ทำไมไปอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
นวลไม่ทำไมฝั่งโน้น
พี่เขาอยู่พี่ ไม่อีกย้อนกลับขึ้นมา
เดินกลับขึ้นไปข้างบนคืน
ไม่ก็ลงน้ำมา
ไม่ก็ลงน้ำมานี่
นะครับอู้ตัวใหญ่แห้งครับผมนี่ตัวใหญ่แห้งครับกำลังปลดครับ ปลดยากจังหน่อยครับปุ่มติดครับ
อันนี้เขาเรียกลูกหมูปะเนี่ย
มันไอ้มองห่างนี่นี่ มองเอ็นห่างครับห้องใส่มองเอ็นห่างนะครับ
หา
ตอนนี้คือ
ของไม่เจอ
เดี๋ยว
น้ำอยู่ระดับหน้าอกครับตอนนี้ นี่ครับเบิ้งครับ
เสียงมันลูกหมูเลย
น้ำความลึกอยู่ระดับหน้าอกนะครับ โอ้
หมุนหา
เดี๋ยวแต่ว่าสิปนยากจังหน่อยนะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่แห้งตัวใหญ่แห้งตัวนี้ จักโลประมาณปะ2 โลได้ปะ
2 โล
ประมาณ2 โลครับผมนี่
2 โล 3 โลนี่
2 ถึง 3 โล สุดยอดเลยครับ ไอ้ตัวนี้
นู่นอีกฝั่งหนึ่ง ตามมา ฝั่งนี้
เยี่ยมเลยครับ
จับหางไว้ อุ้มไว้ด้วยแต่ต้นห้ามทำมันหลุดมือด้วยจอ โทษอ่ะ
มือก็ไม่ได้กินกันหมด
อ่ะยัดยัด ซึ่งอ่ะ
จับดีๆนะลุ้นมือ <laughs> บ่ได้เด้ อีฝุ่นนะเหียงมัน สุดยอดเลยครับ
หรือเงี้ย
เอาเจ้าเอามือช้อน
ติดเงียง จับดีๆกำดีๆเดี๋ยวมันดินมัน โอ้ โอ้ปลดผู้เดียวนี่ใช้ไม่ได้เนอะ มันจะปลดใหญ่จังเลย อี อี อู้สุดยอดครับ
ไปเลย
ครับรู้สึกว่าเสียได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับผม ครับมันอาแจกเรากำลังไปปลดครับ มันยามมองมามาพอฮะ โอ้ โหใหญ่เลยผมพี่ โอ้ ครับโอ้ตัวใหญ่เลยครับนี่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 โอ้ ติดมองครับติดมองเออเออโอ้
แข็งแล้ว
สุดยอดเลยครับ ตัวใหญ่เลยครับดู นี่โอ้ สุดยอดเลยดูครับ ถึงยามมาพอครับนี่ นี่ เอาละครับผมนี่ รู้สึกว่าจะได้อีกตัวแล้วครับผม เอามาเบิ้งครับตรงนี้ กำลังโอ้ โหใหญ่เลยครับ นี่นี่นี่ให้เบิ้งครับ
ของแท้
โอ้อันนี้ปลาอะไรพี่
ผมไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้
<laughs> ผมไม่รู้จริง
เปิดเบิ้งนะเปิดเบิ้งนะ โอ้ตัวใหญ่เลยแบบนี้โอ้ตัวใหญ่ครับ นี่ เอาล้างก่อนครับล้างก่อน สุดยอดเลยวะ ตัวใหญ่แห้ง นะ มันอาแจกเราฝีมือครับ ปลดเองกับมือ แช่แข็งบัดดิ ใส่ลังครับผมเก็บ ใส่ลังเก็บครับผมนี่ โอ้สุดยอดครับหลายตัวแห้ง ขึ้นนะ1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ ใส่ขนาดใส่ซ้ำๆกันเลยครับ2-3 โล นี่
ตัวนี้4 โล
นะ นี่มีสี่มีขนาด4 โลพร้อม เนี่ย
เกรุเกา
โอ้เต็ม ลังเลยครับผม
จำไว้มา
นี่หอยกาบเต็มกระลังเลยครับผมเก็บมากเอาขึ้นมาเมื่อกี้ครับผม
เดี๋ยวมันเลิงเดี๋ยวมัน
ไก่สุกไหมปะ ไก่แล้ว ห่วยใหญ่เป็นไหมเลย ไม่ใหม่ดอกเนื้อต้มเนาะนี่น้ำมือออกแล้ว ไก่จะได้กินแล้วครับต้มหอย ต้มหอยกาบครับผม นี่ครับผมต้มให้มันสุกครับเดี๋ยวเราไปจำแก้วครับผม สุดยอดครับนี่ครับไปเก็บมานะครับอยู่ลำน้ำมูล นี่ครับนะ เดี๋ยวเราต้มแล้วเราไปชิมกันครับผม อันนี้ทีมงานแค่บักหอยครับผม นี่มันกำลังแค่บักหอยอยู่
เกี่ยวโจ้เลย จับเลยจะลอย
นี่เอาแก้วเขาจังไปลายอีกเนาะ
จับ ไป
นี่จังไปลายอีกสุดยอดเลย อีสุดยอดสุดยอด แก้วออกมาแล้ว
เดี๋ยวล่างอีกครับ
อันนี้ล่างเห็นไหมครับนี่หอยโอ้อ่ะ สุดยอดครับ กินขอปลาครับผมกินขอปลาเอาหลวงพี่หลวงพี่ เอาลอง
หอยตัวใหญ่เลย
จำเลยจำเลยแก้ว
ขโมยจะน้อยนะ
ขอปลาก็ได้ขอปลา นี่หอย เตรียมแล้ว
แซ่บครับ มันออกหวานหวาน
แน่นอน
ไม่มันออกหวานหวาน แซ่บดีครับ
มันต้องกินสดๆเนาะ
ไม่มีดินด้วยแบบมีพานด้วยครับสะอาดแซ่บสะอาดนะ
นี่ครับ
ลองเลยครับ
หอยกาบครับ
หอยกาบ
นะท่านสบตลอยคั่วปลากินครับผม นี่ครับปลา3น่าจะ4 กิโลครับตัวนี้ โอ้ตัวนี้แห้งเนาะ สุดยอดลองมือเด้อ ตัวนี้แห้งนี่นะ อิ หัวเป็นหัว
เข้า มีดใครเนาะ
ตัวใหญ่เนาะ สุดยอด
ต้องยากหรอกลูกไข่ก็มีลูก
ลองฟังดู
เนี่ยไข่เต็มเลย
ปาดไข่เนาะ
ไข่เต็มเลยค่ะ
สุดยอดเลยไข่ไป ไข่ไงไข่ได้ผม
บางคน เบ๊บางคนดัดท้องเสร็จเย็นเลยมาตัวหาเต
เหนือไรดีว่ะ
พอตับ
สุดยอดเลย
บางใครบาง
อืม
ใคร
ต้มปลาครับฝีมือเจ๊รอยครับ เจ๊รอย นี่ต้มใส่หม้อหนึ่งเลยครับโอ้ปลายังครับเนี่ย
ปลาจูกปลาจูก
ปลาโจก
ปลาจูก
ปลาโจกหรือปลาจอก
ปลาจูกปลาจูกนั่นแหละ
ปลาจูก
เขาเอิ้นปลาจูก
ปลาโจกโอ้ประมาณ4 โลเนาะตัวนี้เนาะ
ประมาณ4 โลนะคะ
ต้มใส่หม้อหนึ่งครับกินง่ายๆครับนี่ใส่หม้อหนึ่งเลย
ต้มต้มใส่ไข่มดแดง
อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้ใดนี่โอ้ครับนี่หัวหน้าครับหัวหน้าป้องกันเขามาได้ไงครับเนี่ยเอาแล้วครับ มีคนมาเก็บหอยกาบระบาดดิโอ้คนนอนคนนอนคนว่าลงน้ำก่อนคนว่าอ้าวลงน้ำเด้อบาดนี่ผู้ใดลงน้ำกันเด้อบาดนี่ครับหัวหน้าอ้วนเขามาครับจะลงน้ำแล้วครับนะมาจีหอยครับบาดที่นี่จากต้มหอยแล้วมาจีหอยโอ้เมนูหลายดีมาเนี่ยนี่ครับจีหอยกาบเด้อครับเด้อนู่นน่ะกินแบบง่ายๆครับเอากระเบื้องครับ กระเบื้องสังกะสีเขาเนี่ยเอามาจีครับเอาอุปกรณ์ที่จำเป็นเลยครับ ที่มีนะครับเอามาจีครับเอามาข้างน้ำเมืองมันกำลังออกครับนี่ครับมันต้องเห็นมันสุกครับมันจะมายิงท้องนะครับผม
มันต้ม
บักม่วงครับ นี่
เปียสมัยเมื่อตะจุด
นี่ครับห้องของกินน้ำปลาน้ำทงกับกินสิครับบักม่วงพริกแก้วครับผม
เอาโซเทจุด
ทอดปลาครับผมนี่ห้องทอดปลากินข้าวเที่ยงครับผม
ตาบามตัวจับเนี่ยคุยเรื่องสู้อะไรนี่
นะ
มันดีด้วย
คนไทยคนทอดได้ไหม
นี่เด้คนทอดนี่เด้
มาตาล
นี่นะแจ็คเราทอดได้กินเนาะ
แจ็คสายลุย
ของแท้ทอดกรอบๆครับเยอะ
น้ำมันปีเลย
นะท่านสบตลอยย่างปลาให้กินครับผมปลายังครับเนี่ย
ปลาภาษาไทยเขาเรียกว่าใบไผ่ปลา
ปลาใบไผ่
ไม้ไผ่
ปลาไม้ไผ่
ค่ะ
โอ้หลายเลย
เขมรค่ะเขาเรียกเสระไซ
เสระเสร
เสระไซ
เสระเสรภาษาเขมรนี่ครับเราย่างปลากินครับผม นี่ครับกองไฟร้อนๆครับผมกินข้าวเที่ยงครับผมอ่ะ <coughs> โอ้ตัวน้อยๆมันเด้อนี่เนาะ
เอ๊นายกกินนางโอนน้อยนางโอน
เยอะเลย
โอนโอนบัญชีตุ้ม
เออ
ต้องมาประสบดูว่าแบงค์พันมันหน้าตาเป็นยังไงเคยเห็นไหม
อืม
เคยเห็นไหมนายกหน้าตาเป็นยังไง
หอยนี่ไปเป็นพันไปแล้วนะ
โอนแล้วไม่เคยเห็น
ข้างแค่ไหนกูจะว่าใหม่บ่
จักดี
ฮะ
จักดี
ไม่
ผมได้ดูเป็นไง
ใส่เลยแล้ว
แจ็คไม่ดู
ต้องเอาอะไรมาหนุนก่อน มันจะไหม้ หิน เอาย่างปลากินครับผม ต้องหา ดินหนุนมันเดี๋ยวมันไหม้
ป้าเลยทัดใส่ได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ดูสิ
แล้วมา รอมันสุกครับเดี๋ยวมากินครับผม นี่ครับ ปลาครับ ฟิตแข็งนะครับตอนนี้ เต็มเลยครับ ปลาขาวปลามูล
ความสะอาด
ปลาน้ำมูล
สวัสดีครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้ใดรับชมอยู่อำเภอใดจังหวัดใดนะครับกดไลค์กดแชร์กด คอมเมนต์ให้แน่ด้วยครับผมคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
แข็งๆนี่ยางรั่วได้เลยนะยางเก่าๆเนี่ย
หนาไม่แหละ
เนี่ยวิวนี่อย่างสวยเลย เนาะ
วิวดี
ครับทีมงานหาปลาเรานะครับ
ไม่ผมไม่ค่อยอยากมานั่งแต่ว่า ถ้ามานั่งก็ไม่มีเพื่อนมานั่งแกก็นอนละ
ถ้าเหมือนญี่ปุ่นอ่ะมันจะมีหาดอันเดียวแล้วร้านอาหารจะมีแค่อันเดียว แบบบะหมี่ต้มแบบถ้าไปซื้อข้างนอก100 เยนใช่ไหมถ้าอยู่ในเนี่ย500 เยนก็ซื้อกิน
มันมีแค่ร้าน
มันมีร้านเดียว
มาบรรยากาศเลย
เส้นทางทรหดมากครับผม
ไอ้อะไรนะ
สวย
แคบ
เวลาอยากมานั่งกินเบียร์โทรหาแกก็มาวะแกก็เพิ่งมานะนี่เพราะว่า แกไม่ได้มาหาปลานานแล้วแกทำบ้านอยู่
อันนี้ใครนัดใคร
แกนั่นแหละ
นัดว่า
จะ มาหาปลากินนั่นแหละตอนแรกก็คุยกันกับสองคนสาม
เส้นทางสุดยอดครับ
เสียงยางแตกเลย
รถ
คนสองคนนี่ก็คือมีแต่คนอยากมาเห็นไหม อบตพวกอะไรก็อยากมาแกเลยชวนเวลาแกเมาแกชวนเขาไปเรื่อย
มาก็ได้นั่งคุยกันนั่งเล่นกันเลยว่ะ
โอ้เส้นทาง โอเคครับใกล้ถึงแล้วครับผมโอเค
เข้ามันลำบากจริงเลย